ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับอย่างเป็นทางการพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่าน
ค่ะ ค่ะบ่ค่อยได้ลงทางช่อง YouTube เนาะค่ะเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันก็ยากภารกิจหลายอย่างถ้าว่างเขาก็มาลงให้ค่ะท่านผู้ชมสำหรับอ่า
อืม
เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เจ๊เอี้ยง Channel แล้วก็อาจารย์แหล่ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ามีสองช่องค่ะมีสองช่องอ่าติดตามได้ค่ะ
เออ
ติดตามได้
เออ
อ่าสำหรับตำราเขาก็ลงทางช่อง YouTube ให้อยู่ค่ะท่านผู้ชม
เออ
ท่านใดอยากได้ก็เข้ามาเบิ่งอยากได้อ่าสูตรเทียบซน
เออ
หรือว่าถืออกถือใจใจค่อยหยิบจ้ะแต่ว่าคลิปนี้มื้อนี้ก็จะเป็น อ่าเซียนหนองบัวลำพูค่ะ
ตำไทย
เซียนหนองบัวลำพูรัฐบาลไทยค่ะรัฐบาลไทย
สี่คู่เด่น
สี่คู่เด่นหลุดสองงวดแล้วเนี่ยค่ะ บอกหลุดนะค่ะ แอด ถ้ามันหลุดแอดก็จะบอกว่าหลุดค่ะท่านผู้ชม
อืม
จะไม่ได้อ่ายัดตัวเลขขึ้นมาให้เบิ่งค่ะท่านผู้ชม
อืม
จะไม่ยัดตัวเลขค่ะหลุดก็คือหลุด อ่างวดนี้มันหลุดไปสองงวดแล้วค่ะท่านผู้ชมแอดจะเล่าให้ฟัง ถ้ามันหลุดสองงวดไปแบบนี้แล้วงวดที่สามมันจะมาได้ค่ะ
เออ
มันเป็นอย่างว่าที่คนก็ติดตาม
เออ คนบ่จอบ
แมนคนก็จบ <laughs> เสียแอดเลย
คนจอบได้หลายนี่
<laughs> แมน
มันอั้นแถวพุ่นแถวแถวบ้านเพิ่นน่ะมันอั้นแต่เพิ่นเฮ็ดสูตรแล้วเพิ่นล่ะพี่น้อง
แมน อ่าเพราะว่าถ้าคนบ่ถ้ามันบ่ดังถ้าคนวางคนปล่อยมันเรียบร้อยปั๊บอ๋อก็เบิ่งดังไว้เราบ่เข้าแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
นั่นละสิมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
สอดทะเลาะรถเด้
สัญญาณแล้ว <laughs> ก็คืออ่าคนมีดวงดี คนดวงบ่ดี คนบุญหลาย คนบุญบ่หลายเฮาอยู่นำกันหลายๆคนค่ะท่านผู้ชม
เออ เออ
อ่า
ห้องมันอยู่ดิ
แม่นผู้มีบุญก็มีคนบ่มีบุญมาขัดแบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ไปที่ดวง
เออ
ก็คือแอดนี่แหละแอดปล่อยไปแล้วแอดก็บ่ซื้อ ถ้าแอดซื้อมันก็จะไปขวางหมู่ค่ะท่านผู้ชม
เออ อ๋อใครจะเอียงซื้อมันบ่ออก
แม่น แม่น
พี่น้องเอฟซี
<laughs> ย่านสูตรบ่ออกค่ะ
คือตำเล่าล่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ขอขอบคุณแฟนคลับแฟนช่องที่เพิ่นส่งค่ากาแฟมาให้เจ๊เอียงเพราะว่าเจ๊เอียงบ่ซื้อพี่น้อง
แม่น ค่ะ
เอฟซี
แม่น
ปล่อยอย่างเดียว
ก็ เมื่อก็มื้อนี้ก็ได้กินกาแฟหลายเติบอยู่ค่ะเพราะว่า
อืม
อ๋อสายรูดเพิ่นค่ะ สายรูด
เออ
สายรูดนี่เพิ่นเพิ่นชอบมากกันตั้งแต่ ชุดล่างเนี่ยค่ะ
เออ
ตามตามแอดเบิ่ง ชุดล่างนี่ผู้ใดก็มองไปที่ชุดล่างค่ะ
อืมก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเอฟ
ค่ะ
ซี ผู้เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจส่งค่ากาแฟมาให้
ค่ะ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าเจ๊เอียงเป็นเป็นคนบ่ซื้อบอกได้อย่างเดียว คนซื้อบ่ต้องบอกคนบอกบ่ต้องซื้อจังซี่นะ
มึงไม่ดวงนะมึงจะไม่ไปขัดหมู่
มื้อนี้ตำไทยพี่น้อง รูปแบบแนวทางสี่คู่เด่นของเซียนหนองบัวลำพู
ค่ะ ค่ะ
เลขมีที่มา
สวัสดีค่ะเจ้ ค่ะ
ยังโอ้เนาะ
<laughs> อ้าวเจ้เรียกว่าขอแบบนี้แหละเจ้คนจะได้มังๆนะจากหน่อยมันจะได้มา
ของ
เนี่ย
ของอันแถวบ้านมันจะปล่อยเลขออกมันอันเลยบ่เจ๊จังได๋
เอาเดี๋ยวนี้เขาก็บ่ขายแล้วออกบ่ออกมันลูกคือนี่คือเขา
นั่น
อ่า
คันขายคือกระจายเพิง
อ้าว
อืม
ขนาดขนาดรุดสองวันน่ะ
แม่น
รุดเขาก็บ่ย้านเจ้
รู้ไหมนั่นแต่ บ่ย่านเขามาเอาคือเขา
อืม
เขาแล้วเขากับ จังเจ้ามือเขาก็จ่ายเคิง
เอ้ยยังขนาด
อืม
ขนาดพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านขนาดว่าคนสิลืมๆแน่เขาเจ้ากับยังอันฝ่าอยู่คือเก่าติ โอ
คุณเคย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 ได้หลายๆนั่นล่ะ
้ ครับ
เพิ่นเพิ่นเซา
อืม งวดนี้
เพิ่นก็นำคือเก่า
งวดนี้ฝันไปเจหรือว่ามีเลขสูตรอย่างเดียว
กับฝันอยู่แต่ว่ามันสิสิเป็นจังไดล่ะ ฝันว่าไปเล่นน้ำขึ้นบักหลายฝันน้ำเป็นน้ำแกง วันนี้เพิ่นใส่มองเล่นไปเล่นมาไปลักอย่ามองเพิ่นเอาปากเพิ่นน่ะนะ
หึ เอาแล้ว
นั่นแหละ อืม
เวลายามมองมันจิ
เอ้ยลักเอาปากเพิ่นมือแล้ว
คุณน่ะ
อย่ามองลักปากเพิ่นพร้อม
ไอ้ยางวดนี้พี่น้อง เอฟ ซี ระวังเด้อสอดถอดรอคืออย่างแล้วว่า
วันนี้ วันนี้ละเขาสิลักเอาเพราะว่าเพิ่นพากันหนี
เออ
อืม
เพิ่นพากันหนีงวดนี้เขาสิต้องเอา
อืม
ฝันเราไปยามยามมองบ่แม่นมองเจ้าของบ่เจ๊
บัวไปลักของเพิ่นไปเล่นน้ำรถไปเห็นเพิ่นของเพิ่นเลยไปยกด่างเพิ่นขึ้น ยกหมอเพิ่นขึ้นปากขาวข้างล่างอยู่ตีนหมอข้างล่างเอาของเพิ่น
<laughs> เอาแล้วพี่น้องงวดนี้น่าจับตาเลยล่ะพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า บางคนเพิ่นว่าโอ้ยบ่รู้สองงวดแล้วบ่ซื้อดอกงวดนี้
แม่น
เนาะ
จะเป็นแบบนี้ค่ะ
บัดนี้เจมาฝันดีนะนี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านลักปลาในมองเขาเจ้า โอ้บัดนี้เลขสูตรมาเอาว่าลักษณะนี้เด้เจเว้าสู่ฟังหน่อย
นี่ละเขาสิลักเอางวดนี่ล่ะ
อืมเลขศูนย์เอาเลขวิ่งก็มีสองกับเจ็ด
เอา
วิ่งสองกับเจ็ดนะ
จ้า
สองกับเจ็ด
จับ อืมจับคู่ สองสองสาม
อ่า สองสาม
สองหก
สองหก
เจ็ดสี่
อ่าเจ็ดสี่
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
จับแปด
อะไรก็
สามแปด
จับแปด
สามแปด
ดับแปด
ฮะโอ้ดับแปด
เลขดับนะ
ดับแปดดับแปดพี่น้องเอฟซี
ขอโทษขออะไรค่ะ
ดับแปด
อ่า ดับแปด
แปดดับพี่น้อง
ล่าง
วิ่งเก้าบน ตัวเดียว
วิ่งเก้าบน
แมน
โอ้
โอ้วันนี้เราให้ฮอตวิ่งวิ่งอันเลขดับนี่อ่าท่านผู้ชมท่านไหนที่บ่ชอบ ให้มันดับบานเลขดับไม่มีกองในกองฉลากกับบ่ต้องหยิบจับนะคะท่านผู้ชมกับมองไปเฉยๆค่ะ
อืม
มองได้เป็นแนวทางค่ะ มอง
เอาไป
ดับ
เป็นแนวทาง
เอาไปเสี่ยงลองเบิ่งก่อนถ้าฝันดีจังค่อย
ค่ะ
จะลงทุนฝันบ่ดีก็จะเฝ้าเพราะว่ามันหลุดมาสองงวดแล้ว
ค่ะคันฝันดีเขาค่อยดึกเนาะเจ้เนาะ
จ้า
จะปานนี่ เอฟ ซี ก็ถามหาโขบโขบอยู่
อ่า
<laughs> เลขมันเลขมันบ่หลายตัว
โอ้ยอยู่นี่เขาก็วนอยู่นี่ล่ะ ซุมอยู่นี่เขาก็วนอยู่นี่ล่ะ
อืม
วนไปวนมาเลยว่า รอให้คิดให้คักดีๆก่อน แล้วสิปล่อยลงช่องแล้วเข้าไปเบิ่งโลดในว่าจั่งซี้
ครับ
อ๋อขอบคุณเจ้หลายๆค่ะ
ผู้ใดอยากเห็นกับมาเบิ่งในช่อง
ค่ะเขาจะย่ำเขาจะย่ำอีกแค่นึงเนาะเจ้เนาะก็ก่อนหวยออกสักวันสองวันเนาะเจ้เนาะ
จ้า
อ่า
แมน
ค่ะเพื่อฝันดี
อืม คืออย่างได้ฝันเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะ
แมน
โอ้งวดนี้ฝันว่าได้ลักปลาในหม้องเพิ่นแล้วพี่น้องตั้งแต่ปล่อยเลขสูตรไปแล้ว หาโชคหาหมานเนาะเจ๊เนาะ
อ่าลองเบิ่งอย่าฟ้าวซื้อไปเสี่ยงลองเบิ่งก่อน
โอ
ค่ะ
ตรง้กับเลขครูบาอาจารย์ใด ถือใจก็ลงทุนบ่ถือใจก็ผ่าน
แมน
โอ
อ๋อค่ะแมน้แมนค่ะเจ้เพราะว่าเขานำเสนอเป็นแนวทางถ้าบ่ชอบก็มองผ่านได้ค่ะมองผ่านได้
อืม ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ
เอาขอบคุณขอบคุณเจ๊ครับพี่น้อง
จ้า
เอฟ ซีทุกท่านครับ
ขอบคุณค่ะเจ้
จ้า
จะซ้ำนี่ก็อั้นแล้วพี่น้องแถวบ้านเพิ่นน่ะ
มันมันเป็นเลขบ่หลายตัว
อืม
มันเป็นเลขบ่หลายตัวสามตัวสี่ตัวหนึ่งกะบางคนก็อยากได้บ่แม่นว่าอยากได้ไปซื้อเลยค่ะท่านผู้ชม
อืม
อยากได้เอาไปเทียบชน
อืม
กับของอาจารย์และต่างแต่ต่างๆค่ะท่านผู้ชม
อาจารย์ได้ดังๆมาเสียบชดเบิ่ง
แม่นก็เอาเอาสี่ชุดนี้ไปชนเบิ่งว่าเอ้ยมันตรงกับของอาจารย์นั้นของอาจารย์นี่เขาจะคอยหยิบจับก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
บ่บ่จำเป็นต้องว่าจะเอาแต่นำเราค่ะ
งามเด้อพี่น้องเด้อวันไปเบิ่งตัวเลขแนวทางพี่น้อง
แม่น
เอฟซี
ค่ะ
เบิ่งตัวเลขแนวทางเบิ่ง
มาเบิ่งตัวเลขกันค่ะท่านผู้ชม
อ่ะ
รางวันนี้อ่าสี่คู่เด่นค่ะ
สี่คู่เด่น ครับ
สี่คู่เด่นค่ะเซียนหนองบัวลำพู
แม่น
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขมีที่มาค่ะเลขมีที่มาเราวิ่งมาที่สองกับเจ็ดค่ะวิ่งมาที่สองกับเจ็ด
อืม อืม
จับคู่ที่สองสาม สองหก เจ็ดสี่เจ็ดห้าค่ะท่านผู้ชมสี่คู่เท่านั้นค่ะท่านผู้ชมสี่คู่เท่านั้น
อืม อืม
เอ่อท่านใดชื่นชอบก็จะคอยหยิบจับท่านใดไม่ชอบเอาไปเป็นสูตรเปรียบเทียบชน
เจเจยัง เขียนนี่ชื่อเจยังไว้แน่ใช่ไหมนะอืม
อันนี้เลยค่ะแกะของเรา
อืม
เจ๊เอี้ยงนำเสนอค่ะ
เออ อ่ะเดี๋ยวจะเอาตัวเลขแนวทางเป็นนั่นพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งตัวเลขแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
อ่ารูปแบบแนวทางเจเอี้ยงเอ้ยเสี้ยนหนองบัว
เส้นหนองบัวค่ะเลขมีที่มาค่ะ
<coughs> สี่คู่พี่น้อง
สี่คู่ฟันไปสี่คู่คือเก่า อ่าหลุดมาสองงวด งวดนี้แหละแอดคิดว่า อ่าอ่าอ่าแล้วค่ะ
มาเนาะ กันได้ก็สิได้เฮอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นลักปลาเขาแล้วพี่น้อง
ค่ะ แสดงว่าเรารักเขาเนาะอ่าเรารักเขาแล้วเวลาของเขาเราจะต้องรักเขา
เออ ลักเข่าพี่น้องเอฟ
อ่า
ซี ด้วยค่ะ
<laughs> รักเขาตัวใดกะมองไปค่ะท่านผู้ชมมักตัวใด
<coughs> ฝากไปเป็นแนวทางเนาะเจเนาะ
อ่าว่าหันว่าหันมันออกสองหกเนาะ
เออ
งวดนี้อาจจะเป็นสองเก้าก็ได้เลยค่ะท่านผู้ชม
เออ
เก้ากับหกอาจจะเป็นตัวเดียวกัน
เจยังกลับหัวให้เพิ่นนำแน่
<laughs> เมื่อคืนนี้ก็สองหกนี่แหละค่ะให้เป็นสองเก้า
กับ อืมสิได้เฮเมื่อคืนนี่แหละเจ้
<laughs> อ่า สองเก้า
อืม
นี่ค่ะท่านผู้ชม
เพราะว่ามันเรียกว่าหลายตัวกับพี่น้องเพิ่มเติมเข้ามาก็คือสองเก้า
ค่ะ
รูปแบบและสร้างของเพิ่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เลขนี้ที่มาเซียนหนองบัวลำภู
มีที่มาค่ะ
ให้โชคให้มานะเจอย่างเนาะ
ค่ะ ขอให้โชคให้มัน ขอให้ร่ำให้รวย
อืม
หลุดไปสองงวดแล้ว
อืม
ก็ขอให้ลอยมาค่ะท่านผู้ชมให้ลอยมาค่ะ
อ่ะ ผมเป็นอย่างลาไปก่อนครับพี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซีสรรหาแนวทางมาฝากตอนพี่น้อง
แม่น
เอฟ ซี เนาะ
แม่นค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีมากครับ
อ่าเจอกันใหม่ค่ะ